สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับช่วงบ่ายๆของวันนะครับมีอัปเดต1ตัวหน้าคลิปกับทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับผมใครที่สนใจนะครับก็สามารถกดติดตามกด Subscribe เอาไว้ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆที่กำลังหาที่เชียร์ฟุตบอลแบบมั่นใจได้นะครับ 100% แถมมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้ครับที่ @บวก99 ครับถ้าแจ้งว่ามาจาก YouTube ตอนนี้นะครับฝาก10รับร้อยเอาไปเชียร์ฟุตบอลกันได้เลยนะครับหรือว่าเชียร์กีฬาอื่นๆก็ได้นะฮะใครที่เป็นคอกีฬาก็สนใจลองสมัครกันเข้าไปดูได้ครับตอนนี้ฝาก10รับ100เลยนะครับผม โอเคนะครับก็ สำหรับตัวเมื่อวานนะครับที่เลือกออกมาครับเป็นฟุตบอล U21 นะครับ ชิงแชมป์ เอเชียขออภัยชิงแชมป์ยุโรปเอเชียมาไงชิงแชมป์ยุโรปรอบคัดเลือกนะครับผม ก็ เกมระหว่างเนเธอร์แลนด์ครับเจอกับบัลแกเรียครับเมื่อวานเนี่ยเรทยืนอยู่ที่3ชั้นนะครับก็ถือว่า ลูกเฮเนี่ยมานี่ครับ จุดโทษนาที90นะครับ ประตู 3-1 ของเนเธอร์แลนด์ครับ โอ้โหต้องบอกว่าได้เฮครับได้เฮเต็มๆไม่งั้นนี่เจ้าไปแล้วนะไม่งั้นนี่เจ้าไปแล้วนะที่3เมตรนะครับ คือบัลแกเรียนำก่อนนะครับทำให้ ผมมองว่าโอกาสสูงมาสบายเลยครับ นะครับแล้วก็เป็นไปตามคาดครับเนเธอร์แลนด์พลิกกลับมาชนะ 3-1 คู่นี้ก็สูงไปนะครับ ส่วนวันนี้ครับบอลวันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2564 ตัวที่เลือกมาครับเป็นบอลฮอลแลนด์จูบิเลลีครับไอโอเฟนเจอกับดอเดชนะครับ ก็คู่นี้ครับ สกอร์สูงต่ำครับ 3.25 ครับหรือว่า3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปครับเป็นไอโอเฟนเหนือกว่าที่1ชั้นนะครับ ก็อันดับห่างกันเยอะนะครับเพราะว่าไอโอเฟนเนี่ยอันดับ6นะครับส่วนดอเดช20นะครับก็บ๊วยครับ บ๊วยของตารางคะแนนนะครับ คู่นี้นะครับดูสถิติก่อนนะครับช่วงหลังเจอกัน2นัดหลังสุดสูงนะครับแต่ถ้าดูกันเฉพาะในบ้านของไอโอเฟนเนี่ยครับโหไอโอเฟนยิง 5-1 5-1 8-1 นะครับ สูงมา3เกมแล้ว นะครับผม ก็ผลงานของไอโอเฟนช่วงหลังก็ยิงเยอะนะเนี่ยครับ 6-0 4-3 1-2 อันนี้แพ้นะครับ มีแพ้ 1-3 0-0 2-1 แพ้ 0-2 2-0 นะครับ ช่วงหลังเนี่ยถือว่าดุเหมือนกันนะสำหรับไอโอเฟนนะครับส่วนดอนเดชเนี่ยก็ ส่วนใหญ่จะต่ำนะต่ำสลับสูงมานะครับ ผลงานโดยรวมเนี่ยไม่ค่อยดีครับส่วนใหญ่จะแพ้มีเกมล่าสุดที่ชนะได้ชนะ NAC เบด้า 2-1 แล้วก็มีแพ้ฟลอเรนดัม 2-4 แพ้ 0-3 เสมอ 3-3 อะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเกมรุกเนี่ยก็ยังพอมีประตู ให้ได้ลุ้นกันตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดอเดชมีสักลูกหนึ่งนะครับโอกาสสูงเนี่ยผมว่ามันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของสกอร์สูงต่ำนะครับ เจ้าที่ไนโอเฟนเล่นไป6เกมนะครับสูง3ต่ำ2ครับแล้วก็ยกไป1นะครับ ส่วนดอเดช สูง3ต่ำ2แล้วก็เสมอไป2หรือว่ายกไป2เกมนั่นเองนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่เยอะกว่านะสำหรับดอเดชในการเล่นเกมเยือนนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจเนี่ยครับไอโอเฟนช่วงหลังเจอดอเดช ยิงดุนะ ยิงดุนะครับดังนั้น เกมในค่ำคืนวันนี้ครับซึ่งจะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มนะครับก็เชื่อว่าน่าจะทะลุได้ครับ 3.25 เนี่ยนะครับ 3.25 รวมกันถึง 4 เป็นไปได้ครับเป็นไปได้นะครับเชื่อว่า น่าจะมานะสำหรับคู่นี้ครับเป็นทีเด็ดบอลสกอร์สูงหน้าคลิปวันนี้ครับไอโอเฟนกับดอเดชนะครับผมส่วนใครที่สนใจนะครับอยากจะได้ตัวเพิ่มเติมครับก็แอดไลน์ครับที่ @บวก99นะครับตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่หน้าคลิปได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม ก็ มี ทุน แจกด้วยนะครับภายในกลุ่มนะครับใครที่สนใจก็สามารถแอดกันเข้าไปได้นะครับผมนะลอง เข้าไปดูกันได้มีแจกทุกวันนะครับสำหรับทุนฟรีให้ไปลุ้นกีฬากันนะครับผมโอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ